สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับแมป Mansion นะครับและนี่คือเกม Roblox นะครับเหมือนจะพูดสลับกันแต่ไม่เป็นไรนะครับ มา โอ้ นี่ต้องนั่งบนโต๊ะนี้ใช่ไหม เอามันเต็มแล้วนี่หว่า เอา โหต้องมารอใหม่เลยเนี่ยเอ้ย ผมจะนั่งออกไปวาร์ปไปแล้ว โอ้โหโอเค รอครับ นะครับ ระหว่างรอผมไปหาอะไรมากิน โอ้ พอดีเลยครัช ไหนดูซิ นี่คืออะไรครับ ทีวี โอ้ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่นะครับ เฮ้ย เป็ด นี่อะไรเนี่ย ฟลามิงโก้เหรอ เอาเอมมา หนู วันนี้เป็นวันที่แน่นอนครับ เหมาะจากการ relax ผ่อนคลายแล้วดูทีวี อุ้ย <coughs> แมวน้ำ อะไรเนี่ย แคมปิ้งนะครับ โอ้โห เฮ้ย ใครกดกิ่งครับผม มีบางอย่างมาที่ หน้าตู้ ถึงเอมิเลียตันซิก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  ฉันอยากจะเชิญคุณมาทานข้าวในวันนี้น่ะ ข้าวเย็นนะครับ ฉันควรจัดเอง ฉันคือThis event it would be จะ joy มากนะครับ จะมีความสุขมาก happy มาก ถ้าเกิดว่าคุณมา อีเวนต์จะจัดที่บ้านฉันที่แมนชั่นเวลา 2 ทุ่มนะครับ แจ็คโลแกน เอ้า เฮ้ย ไออีเวนต์นี้ดูสำคัญนะเนี่ย ฉันต้องไป โอ้โห โอเคเราจะขับรถไปแมนชั่นกันนะครับ อึบจะอึบจะ ลืมเปิดประตูหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ย ระวังตัวถนนมัน undergoing some construction นะครับ ก็คือ ถนนไม่ค่อยดีนะครับ ไม่รู้ว่าก่อสร้างอยู่หรือเปล่า อาจจะใช่นะครับ ดูจากทรง โอ้โห เราดูแต่ละคน <laughs> มือจับอะไรนะให้จับอากาศ โอ้โห ขับดีนะเพื่อน นั่นแหละ ขับค่อยๆขับ ขับดีๆขับดีๆ โอ้โห ทุกคนคือแบบหน้านิ่งมากครับ <laughs> อุ๊ย เดี๋ยวนะ มีกับดักด้วยเหรอถนน <laughs> ก่อสร้างไงเนี่ย <coughs> นี่คืออะไรครับ หลุมศพ เฮ้ย เพื่อนรู้ได้ไงเนี่ยว่าทางขวาร้ายซ้ายดี มาขวาเฉย ทางนี้มันร้ายนะจะบอกให้ อ๋อแล้วครับ ข้ามสะพานมาแล้วครับ อุ้ย โอ้โห เป็นไปได้ด้วยดีครับทุกคน ไหนดูซิจะไปถึงไหน โอเคไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ เอ๊ะเดี๋ยวมันอ้อมหรือเปล่าเนี่ยขอซูมออกเอาดูไม่ได้ ไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ นี่ไงนี่ไงมันบรรจบกันใช่ไหม แต่ขอแอบดูซิทางนั้นมีอะไร ไม่เห็นแฮะ ไปเรื่อยๆเลยฮะทุกคนตอนนี้นะเรากำลังจะไปสู่แมนชั่นทำไมมันไกลจัง ล่ะเฮ้ย หุยถึงแล้วทุกคน แมนชั่นของเขาชื่ออะไรนะอะไรแจ็คแจ็คแกนโลแกนโอ้ยนี่คนเกาหลี โอโตเค โอโตเค ฮานาเซโย โอ้ฉันคิดว่างานจะเริ่มขึ้นแล้วล่ะไหน อ้าว ไฮ <laughs> เอาเพื่อนก็มาพอดีครับโอ้มากันหมดเลย cameraman Where are you from I'm from Japan <laughs> อ้าวพิมพ์ผิดไปด้วย มาเร็วทุกคน โอ้เข้าไปใน I'm Korea Oh nice to meet you Nice to meet you อ้าว สวัสดียามเย็นทุกคนได้โปรดมาร่วมโต๊ะทานมื้อเย็นวันนี้โอ้ โอ้มานั่งกับเพื่อนดีกว่าเดี๋ยว เอาออกไม่ได้ด้วย Me too hi <laughs> No class today <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มานะครับ ฉันหวังว่าทุกคนจะมาอยู่นี่ เจอกันในอะไรซีคูมัสตาร์ดกันเลยวะ We appear to be a few guards so ถึง แขกเราจะมีไม่เยอะ แต่ฉันตกใจจริงๆนะ ที่ทุกคนไม่ได้มากันหมด ก็เหตุผลเลยนะที่ฉัน เป็นคนจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพราะสิ่งที่เขาทำ เขาคือใครครับ จุดจุดจุด อ้าว เกมผมค้างปะเนี่ย ฉันต้องไปดูข้าวเย็นละเดี๋ยวมานะ เอา ไปไหนเลยเฮ้ย <laughs> เราถามเขา no class today ลืมไปมันเร็วกว่าเรา2 ชั่วโมงนี่ว่า อ้าว ทำอะไรตอนนี้ เขาดูอารมณ์ไม่ดีนะบางทีเราควรจะไปดูเขาหน่อย ได้ฮะเราจะไปดูกันนะครับว่าเขาจะ ไปดูดินเนอร์เป็นอะไรนะคะคุณผู้ชมนะฮะ นะไปกันเลยนะตอนนี้เราก็ติด ผมติดอะไรออกมาทางนี้ สวัสดีครับคุณโอเคไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล จนฉันได้แผนใหม่แล้วล่ะ แผนอะไรล่ะครับคุณ พวกแกจะต้องอยู่ที่นี่ฮะ เฮ้ย ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผมเจนี่ ไปแล้ว เฮ้ยแมวแมวแมว แมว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 ไม่ใช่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 เอา เอา เอาแล้วไงต่ออ่ะ เอายิงปืนเอามีปืนโอ้โห <laughs> เขาเป็นบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว เราควรจะรอตรงนี้ให้เขาใจเย็นลงนะหรือว่าเราควรจะวางแผนหนีดี ก็ต้องหนีดีเฮ้ย มันใจไม่เย็นแล้วดูทรงก็รู้ มันจะเอาเราไปทำปิ้งย่างแล้วหนีเร็ว ทำไมทุกคนมารอตรงนี้ครับ รอได้อะ รอด้วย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  เฮ้ยมันเห็นอะไรบางอย่างครับ เหมือนเห็นประตูราบ เฮ้ย เฮีย แซกชี่ เฮ้ยมันทำแบบ The Shining อุ้ยต้องไปซ่อนในตู้เสื้อผ้าอุ้ยอะไรเนี่ย โอ้ไปเร็วไปเร็วนี่มันที่นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห หน้ากากอนามัย แล้วก็โรงสรบ โอ้เหมือนแซกคือคนที่สร้างที่นี่เอาไว้นะครับโอ้โหคนเมื่อกี้ ไหนขอหน่อย โอ้โหมันเตรียมการมาอย่างดีคุณผู้ชม เราเกือบเสร็จมาแล้วครับเมื่อกี้โดดเห็นอะไร โอ้มันชัดแล้วเนี่ยว่าเขาจะคงจะไม่ใจเย็นหรอก ใช่ฮะมันใจไม่เย็นแล้วเพื่อนเราต้องหนีครับ เราต้องออกไปจากแมนชั่นสักวิธี นี่ครับค้อนกับไขควงประแจไปเลย ไปเลย เอาทุกคนทำอะไรครับ ไปเลยทุกคนไปเลย อ้าวติดเราติดติดดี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 ติดติดดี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 ติด เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ you can be here อยู่นี่ไม่ได้ออกไปใครอะ เฮ้ย โอ้เราคิดว่าพวกผมอยากอยู่อ่ะเอ้ยผมไม่เฮ้ยอะไรอะ อ้า อุ้ยกับดักดักกลับดักกลับเอาแย่ละทำไงอะ เฮ้ยเจ๊เปิดประตูให้ด้วย อย่าพวกผมลงมาอย่างเดียว <laughs> เปิดประตูด้วยเจ๊ โอ้โหเสียงยับสงครามว่าผมข้างบน โอ้โหดูน่ากลัวมากครับ ดันเจียนใต้แมนชั่นงั้นเหรอ โอ้ งั้นเราค่อยๆฆ่ามันไปเถอะมันอาจจะพาเราไปสู่ข้างนอกได้นะ จริงด้วยครับคุณผู้ชมเราต้องไปข้างนอกจาก ไอตัวใต้ดินนี่แหละฮะ ดันเจียน โอ้ โอเคปลอดภัย โอเค โอเคไปเร็ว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  โอ้โอ้ติดไฟกันเต็ม โอ้ โอ้ โอเคไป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 โอ้ยเจ็บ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  นี่คืออะไรบันไดบันไดบันได ทุกคนบันไดอยู่นี่ทุกคน ออกไปจากที่นี่กันโอเคครับทุกคนเรารอดแล้วครับทุกคน ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าเอาตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่อะไรฮะ <laughs> มีไงมุมตรงนี้ด้วย มีธงเองโนเทียน มีรูหนูครับแล้วก็มี ประตูตรูปะ Well เอา look at that spider ไหนแมงมุมอยู่ไหน น่ารักโอ้ยน่ารักจังเลย จริงว่าเนี่ย โอ้ไม่นะ พวกมันอยู่ทุกที่เลย โอ้ I'm from Korea I love Korea. <laughs> I love you. เอาออกจากที่นี่กัน เอา I love you พิมพ์ไม่ได้เนี่ย มันหยาบตรงไหนเฮ้ย ไปออกทางไหนอะ นี่ไงทางออกที่เราเข้ามา เอ้า โอ้แซกมันเอา ไม้มาขวางประตูหมดแล้ว เอา โอ้ย แย่ครับอย่างนี้ ไปไม่ได้เลย ติดอีกติด งั้นเรามาห้องทานข้าวนี่แหละ หยอก มันต้องมีทางออกอีกทางนึงสิ เอาแล้วโดนแมงมุม ต่อยครับ เอ้า มันจะมีประตูอยู่ด้านซ้ายใกล้กับบันไดที่เราไม่ได้ลองไหนอันนี้เหรอ ไปกันเถอะ ไปครับทุกคน ไปกันเลย เอา ระวังนะ แซกอาจจะอยู่ในนี้ อุ๊ยอุ๊อุ๊ โอ้โห เพื่อนเราตายตุยเย่ไปแล้วครับทุกคน ต้องระวังนะครับทุกคน เราจะปลอดภัยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาเฮ้ยอันนี้ไงทางออก คำ เพื่อนมาเร็ว นี่ เพื่อนโดนขังแล้ว เราจะรอครับ เราจะรอคนเกาหลีครับ เพราะเรา we love Korea โอ้ สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อน ออกมาได้ไหม เอาแล้วมันค้างนานซะด้วย งั้นไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย เย้ เรารอดแล้วครับทุกคน ไม่นึกเลยว่าเราจะรอดจากที่นี่ได้ โอ้โห อันตรายมากเลย ครัช เฮ้ย ดูข่าวดีกว่า แมนชั่น ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธุศาสตร์ เอาค้าง เอาแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แมป Mansion นะครับในเกม Roblox นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามกด Subscribe นะครับ ไม่งั้นเดียวกันนี่หว่านะครับ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่ง กดกริ่งกระเบลนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ
つまずいたって寒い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 。